สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคน ไป
Daddy, did you take a picture of us?
กินอาหารนะคะวัน
So then what is this?
เกิดลูกสาวนะ คะ
What is this?
ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะว่าเราวันนี้เราจะพาไปกินอะไรกันเนาะไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้นะคะที่ลำบากแต่ว่า
Oh my god.
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเนาะก็เออช่วงนี้แหละนะช่วง
What?
มีลูกสาวคนหนึ่งเดือนสิบเอ็ดสองคนเดือนสิบนะคะแล้วแม่เดือนสิบสองนะคะแม่เดือนสิบสองหลังจากนั้นอีกปีหน้าก็จะมีสองสามคนอยู่นะเพราะเราก็จะกินทุกปีถึงไม่มีตังค์เราก็ไปกินอยู่ <laughs> ลำบากขนาดไหนก็วันวันเกิดนะวันเกิดก็พาไปกินกันนะคะยังไงก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าอาหารจะน่าทานแบบไหนแล้วก็ทุกคนจะชอบไหมนะคะโอเคนะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศด้วยไม่รู้ว่าถนนสายนั้นไม่ได้เป็นไม่ได้ไปเป็นปี <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าถนนสายนั้นจะน่าแบบน่าจะสวยหรือเปล่านะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วค่ะสายนั้นอ่ะไม่เคยขึ้นเลยนานนานนะนานมากแล้วแหละตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งนะคะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันจ้าอันนี้นะถนนหนทางนะคะไปที่บอสตันนะคะนี่เห็นไหมใบไม้ใบไม้จะร่วงหมดแล้วเนาะวันนี้นะคะอากาศนะเย็นมากนะแต่ว่ามีแดดจ้า 要上要上这个的么，错来错多，他的那卡要上，我给带木单车，他的要上要不要干。要上错人的要错多，他们要上他过默默的的，我呢我好老个，他你说的那个要上。
กูลูกก็ชาปลาลูเดียเตนอ ชีตามัวตุยชงเบาก็เลีย จากกูนี่ยนยอนยก็เลยเลยนะ ยอก็ช่างเฮากูเชีย ยอชิงยอ ก็เลยเต้ จมละเต้นอกูอยู่ชิงยอเล่งตือ วิเตียก็ ยอกูตู มินยัว สีลูสียา กูยอก็ 错水海，要起我个的个有金要领得来呢。Let's go. You're not gonna go? Come by แล้วจ้า Go ahead. Baby, go. Baby, what happened to you? โอ้คนเยอะ
I don't like it.
มาที่เดิมสบายก่อนก็ออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะ รอบนี้ก็มาอีกรอบนะคะ โอ้เดาวมากมากดาวมากมากสวยมากมาก นี่อาหารจะเป็นแบบนั้นเนาะ
Mommy, I want the circle things with the stuff inside.
Yes, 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 we'll get in there. ดูอาหารรสอาหาร เสิร์ฟอาหาร Baby.
哎呀，
I think so.
我我嘛不讲说说啥，这个讲老我我老。
Yeah, no, Mom. Yeah, no, Mom.
ลูกสาวเรา แต่ละคนเอ็นแต่ละคน ใส่แว่นตาหมดเลยทุกคน <laughs> แล้วแต่แล้วแต่แม่ที่ยัง Uh, we are eight, but I think she'll get ready. Yes. Wow, new chair. มีโต๊ะใหม่ มีทุกอย่างใหม่หมดเลยนะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยคือแบบโต๊ะของเขาอ่ะจะแบบ เออ
I don't like this one.
Okay. Go ahead. Oh no, she didn't like it.
I don't blame them.
<laughs> Wow, you got it.
All your kids?
Yes.
Wow. Bless you guys.
<laughs> Thank you.
You guys did a marvelous job going, I mean, uh, doing my own stuff. How's everyone doing, okay?
Yeah, doing good.
Ready for Thanksgiving?
Ah, not really.
Okay, I need more forks, right, for you guys.
<laughs> Okay.
Okay.
Thank you. Uh, jasmine tea is fine. Yeah.
I don't like these. This smells like water.
That one for tea.
All does smell like water?
อันนี้นะเจ้าของวันเกิดเฮียเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนนะ Whose birthday? ไม่ <laughs> เจ้าของวันเกิดนะจ๊ะ คนนี้จ้า Happy birthday นะจ๊ะ Happy birthday จ้า
Oh, happy birthday. Who is it?
Yeah, for her.
Happy birthday.
<laughs> เดี๋ยวส่งโอเคแล้วดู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 ไอ้เนี่ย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 ดูเนี่ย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  She cutting her hair. Oh my god. แบนมามีละไม่ได้ดูนะ เป็นไลฟ์อย่างเดียวนะ ไม่ดู ดูลูกสาวสิขัดตัดผมเลยเนี่ยไปตัดลูกสาวตัดผมเนี่ยนะ baby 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 how you cut your hair? <laughs> หนูจับแล้วเฮาเนี่ยนะหนาเอียมันใช่หนูว่าปลาเขาจ่ายเออ she cutting her hair เออตัวชิมปลาเฮาน่ะไม่ไม่ค่อยมีผมเลยนะ ผมน้อยน้อยนะคะ แต่ว่าตัดหมดเลย โอเค come on, we go coming, we're coming. Can I have some? Can I have uh, three of them? Three. Yeah. Me, you want this? How many you want? Uh, get three. I want a lot. <laughs> I like it. And yes.
Please,
Yeah.
give me book.
Yeah. I like everything like more shrimp. Thank you.
That's okay. Everybody's hungry. You guys ready? Take off your jacket. Take off your jacket, guys.
Thank you. นี่อาหารเรามาแล้วนะ สุดยอด Yummy, yummy. So I'm waiting for sesame ball for you. Huh?
You guys can help out with the water, okay?
Yes. Thank you. Here. Pass over.
What is that?
Wait, wait, she give to you.
Mommy, I want the yellow thing.
Yeah, we have to wait for their coming. Yeah.
Mommy, baby. Baby,
Here, water.
baby, baby, look.
เดาคลอแม่
Huh?
เดาคลอมีไอหัวกันซอ in case like it should falling off.
Mommy,
โอ้ยอลืมลืมอ้าวว้าวจะกินน้ำเนี่ย ลูกสาวฉันอ่ะอ่ะ hand off. No, no ice. Oh, <laughs> she she pick up the ice. She like the ice. My girl like the ice, huh? Oh, you didn't get this? Yeah.
there's no ice inside of it. For free.
น่ากินไหมน่ากินไหม Here, your favor. You see, Angel, this one needs one. Yes, please.
What is that?
Here,
What is that? Chicken? Hey, mommy.
just eat it. It's very good.
I don't want to eat it. Give me your water.
Eat this one. You like the wrap, right? Oh, I think I think yours coming right there. Oh, oh. Daddy, take the pepper. Uh oh, Daddy, take the pepper.
Where's Daddy?
Daddy, go get a food.
I'll go get it.
No, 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 no. Stay there. Not go no.
But
He will coming. Wait. Huh? I know. Wait, wait. Baby, no. Sit down.
Chicken.
Do. Open. Oh, coming now. Right here.
That's not food. That's horrible.
Mm, I think they don't have sesame ball. Which one you want? You want that? You want that? Hello. Can I have that one? Yes. And um, yes, can have that one.
Mommy, what's that bread?
I don't know. Uh, what is inside?
Barbecue pork.
Oh no, you don't like it. You don't have sesame ball? Oh, later. Okay. When when you have, okay, give me like two, two order. Okay, sesame ball.
Ten.
So this uh, you have
Mommy,
two in there. Okay.
what is this? What's the bottom bread?
The bottom bread, I think. No. Oh, that one is the egg yolk. You want the egg? Huh? You want the egg? No? No, you will bring the sesame ball after.
After,
Yes. Yeah.
after what?
There's no tea. Who wants tea?
The how only one?
I got this.
Just eat it. It's very good. Okay, wait.
I mean,
Why you don't like noodle? Oh, go for down ah. Chỉ bài nè, bố chế cái nè. Okay? Not go nowhere. I don't know. Come and sit down. Come and sit down. Huh? Don't know.
Yes.
Here, the noodle coming. You want it?
Did the yellow ball come?
Huh?
The yellow ball come?
ah,
No. Didn't, didn't see anything yet.
Mommy.
You want more? Are you full?
Still waiting for sesame balls.
You want to wait for sesame ball?
Me too. That's enough. We just have a little bit of noodles. Mommy, you just got noodles in my dream.
Sorry.
Mommy. <laughs>
Yeah, enjoy. Your your plate. Come on.
mm, good. Take the whole thing from your plate.
Yeah, eat it. Baby. Yeah, yeah. Yeah.
My dad.
Yeah, right here. Yeah. Wow. Yeah.
Like that. Like it.
อ๋อจ้า จ้าเนาะจ้าสวยๆเนาะ Cannot see you now. Come here. Mommy cannot see you now. See สวยๆหน่อยจ้า สวยๆหน่อยสิ จ้าสวยๆดูสิอ่ะ Hi.
Yeah.
Hi. Okay. โอ้โอ
Mommy, look at this.
You there? You there? Huh? What do you need? What do you need? What do you need? You don't have any more?
Yeah.
มา
Where are you?
ไก่
Not you, you. Mommy, are my sesame balls coming?
เป็นไก่ You have to wait until it's coming.
Mommy, it's been, Mommy, it's been one hour since. No. What's taking it so long?
ตีนไก่
Dada.
ตีนไก่
Dada.
Yummy, yummy, yummy. เอ๊ะ
Yeah. It was
อืม ก็
Can I go to Auntie and Uncle's house? Why? Can I please?
อันนี้ อันนี้เลยนะคะ sesame ball ของลูกสาวจ้านะคะ คนที่ทำงานนะคะ เขาให้มานะคะ เขาบอกว่า Happy Birthday นะคะสำหรับลูกสาวของเรานะคะ Sesame ball นะคะเขาให้มาหกลูกนะคะ เป็นคู่เลยนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ จะเป็นเนื้อสีแดงจ้านะคะ เป็นถั่วแดงนะคะ เขาไม่ใช่ใช้ถั่วสีถั่วเอ่อถั่วเขียวของบ้านเราเนาะเขาใช้ถั่วแดงนะคะ แต่ว่าอร่อยเหมือนกันจ้านะคะแซ่บๆนะคะ ก็เด็กนะคะชอบกินมากเลยจ้านะคะ เห็นไหมคะลูกสาวตัวเล็กดูทำแบบนี้เลยนะคะ กินแบบนี้นะคะ ทุกคนกินสินะคะ มีหลากหลายสไตล์ของการกินเลยนะคะ จะร้อนจะอุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเอาจากออกจากเตานะคะ ร้อนๆนะคะ กินแบบร้อนๆแซ่บๆจ้านะคะ วันนี้ก็มาฉลองวันเกิดให้คุณลูกสาวนะคะ แล้วเราก็ได้ของฟรีด้วยจ้านะคะ เป็นคนชอบของฟรีมากเลยนะคะ ใครที่ส่งกำลังใจให้ฟรีก็ขอบพระคุณมากเลยจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกกำลังใจเลยนะคะ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมากิน dimsum นะคะ กิน dimsum นะคะ ฉลองวันเกิดให้ลูกสาวนะคะ นานๆแล้วนะคะ ไม่ได้มากินเลย แถวนี้น่าจะเป็นปีกว่าได้แหละนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ทุกปีนี้เรามากินตลอดเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็นะคะ อัตราล้นเหลือนะคะ ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่มีค่อยมีเงิน ก็ไม่ได้มา
ดู
ค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสมากินเป็นครั้งแรกนะคะของปีเลยนะคะ เยอะมาก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ twenty-five
Huh?
twenty-five
That's a cute
กว่าเป็นน้ำตาลหนึ่งก็จื้ออย่างอ่ะ
Oh, yeah.
twenty-five and then twenty-six. Yeah, there's cow in here.
Yeah, yeah.
Wow, good, huh?
Mommy, can we go?
So enjoy. Cái baby ha.
I use your phone. <laughs> Let's cut out that part. A dookie stick, dookie stick, a dookie stick, a dookie.
That's a messy.
No.
ก็แต่เรา不叫猪路哦，不叫猪路有熬的不不么来做油啊。咪咪，
<laughs>
啊
Whoa, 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 whoa.
，Yes, go ahead. ว้าวเธอสวยมาก อันนี้ขากลับนะขากลับจากเรากิน dimsum นะคะ จากบอสตันเนาะเขาเรียกว่าควนซีนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆแล้วยังไม่เคยไปกินนะคะควนซีนะคะ มันมีร้าน dimsum ที่ใหญ่มากนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเยอะหรอกนะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงเนาะก็เลยอ่าเปิดนิดเดียวนะคะแต่ดูบรรยากาศสิท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเบบี้ก็รู้สึกหนุนจอแอก็จังเก้าอ่ะตัวกระแปลไม่มาว่าซ้อนหรือเอ็มามาจ้าจ้ารถเยอะมากเลยจ้า อันนี้ขากลับนะคะ จากบอสตันนะคะบอสตันแมสนะคะแมสซาชูเซตส์นะคะ รถจะเยอะมากนะขนาดว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะดูพระอาทิตย์อู้สว่างมาก คน slow down นะ เพราะว่าแสงอาทิตย์นะส่องตานะคะ เขาก็เลยขับรถช้านะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะเห็นไหมพระอาทิตย์จะใหญ่มากนะติดกระจกนะแสบตามากค่ะ แสบตามากๆเลย ตาบังให้บังให้ ดู เมฆมาบังนะ เมฆมาบังไอ้ พระอาทิตย์นะ ก็จะมืดเลยเนี่ย <laughs> ขนาดผ่านมาแค่เนี่ยสอง second เองเนี่ยมืดแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมบังพระอาทิตย์ตรงนั้นไงนะคะ มันก็เลยทำให้มืดเลยนะคะ ลมแรง ลมจะแรงเนาะ ก็จะเห็นว่าแบบอ่า ก้อนเมฆอะนะคะไปไปไวมากนะคะ พระอาทิตย์อยู่ใกล้มากค่ะ ไม่ได้เหมือนอยู่สูงๆเหมือนบ้านเราหรอกนะ อยู่ใกล้ๆนะคะ พอแสงแดดมานี่คือได้รับความร้อน พอดีเลยนะคะ
Window open.
No, just a windy thing.
อย่าต่อ ตอนนี้นะคะ มาทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามนะ จากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เขามาดูจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้เนาะ เราก็กำลังจะเข้าเขตของโรดไอแลนด์แล้วนะคะ ดูบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากนะคะ ฝากแล้วฝากอีกนะคะ ก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะ เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ช่วยดูวิดีโอของเราด้วยเนาะ ก็อย่างอื่นอย่างใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดตะไคร้นะคะ ปักตะไคร้ต้นงามๆ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ไม่มีคำไหนเลย นอกจากคำว่าขอบพระคุณทุกกำลังใจที่คอย support มาโดยตลอดนะคะ คอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็คอย อืมสั่งสอนเนาะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์มีค่าสำหรับช่องของเราเสมอนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจทุกคำติเตือนนะคะ รับฟังนะคะ รับฟัง รับฟังแล้วก็จดจำด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในดวงใจของทุกท่านนะคะ หลักกิโลของเรายังไม่ถึงไหนเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้วิดีโอของเราก็จะยาวมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะ ฝากกดชมด้วยนะคะ ถึงแม้จะยาวไปหน่อยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย